สวัสดีค่ะ ก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ challenge เล่นๆกันเนาะก็คือ challenge what I eat in a week challenge นะคะ ซึ่งช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงที่ work from home ของออฟฟิศเนาะก็จะมีนานๆทีที่จะแบบว่าแวบเข้าไปออฟฟิศบ้างอย่างเช่นวันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราอ่ะจะแวบเข้าไปออฟฟิศแป๊บนึงเพื่อที่จะไปส่งงานไปเคลียร์เอกสารอะไรพวกเนี้ยเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาบ้าน แต่ว่าตอนเช้าเนี้ย ตอนสายเนี่ยคือยังไม่ได้กินอะไรเลย มื้อแรกนี่คือยังไม่กินข้าวเลยเนาะเมื่อกี้ก็เพิ่งจะเช็คอินกับพี่ๆในออฟฟิศผ่านระบบซูมไปนะคะ แต่คือ challenge อันเนี้ยนะ คือเราอะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วภาพมันจะออกมาเป็นแบบรูปแบบไหนอะไรเงี้ย ก็นะตามนั้น
หน้าปะ ทำอะไรอ่ะ กำลังอ่านเทรนด์ปีหน้าอยู่
มันก็ไม่ค่อยมีอะไรจะน่ากินอะเนาะ
จริง
ยมเวอร์
เผ็ด Cooking เผ็ด
วันนี้มากินกับดาราดังย่านสุขุมวิทจ้ะ
ไม่ใช่กูนะอีนี่
หิวอ่ะหิวไม่ไหวแล้วร้านไหนเนี่ย
ร้านโดนแกงพี่โค้ดอร่อยกับข้าวใต้คือแบบ
เผ็ดมากค่ะ
ทำไรอ่ะ
เผ็ดมาก
หนูถ่ายคลิปหนูจะเอาไปตัดเล่น
แขกรับเชิญเกียรติศักดิ์
ขอวิ่งไปเอาน้ำก่อน
เมื่อวานก็คือสรุปว่ากินของไปน้อยมากๆ ตอนแรกกะว่าไปออฟฟิศไปแค่แป๊บเดียว ไปก็กินข้าวสักมื้อนึง แล้วก็โอเค เดี๋ยวทำงานเสร็จก็กลับมาทำงานที่บ้านต่อ สรุปก็คือยาวเลย วันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่ทำงานที่บ้านนะคะ work from home แล้วก็เมื่อกี้ก็เพิ่งได้เช็คอิน
하루가 남았어. 일주일 같이 긴 시간이지만 너를 만나려고 난 어떻게든 기다리고 있어. 평소엔 안 했던 책도 읽고 Instagram도 구경하는데 네 옆에 빈자리는 채워지지 않아. 우리의 만남이 기다려질 수밖에. 널 만나는 동안 내 시간은 10분이 1초같이 느껴지는 걸. Yeah. 네 옆에서 시간이 다르게 흐르나 봐. Oh baby. 같이 있을 땐 금방 지나가면서 아.
คือจริงๆเวลาอยู่ที่ทำงานใช่ไหมของกินในแถวนั้นมันแพงอ่ะแล้วเวลาจะสั่งทีก็ต้องแบบหารกันสั่งด้วยกันหลายๆคนอย่างเงี้ยไม่งั้นแบบค่าส่งแพงมันก็หลายบาทใช่ปะก็คือหาของกินยากแหละแต่พอเป็นอาทิตย์ work from home ที่ไม่มีพ่อไม่มีแม่อยู่บ้านเนี่ยก็คือเขาไปต่างจังหวัดเนาะจุ๊บแม่ขึ้นมาม่า
I love you, words I never say. Friends make fun.
ว้าววันนี้ชวนหลานนะคะมานั่งดูซีรีส์เกาหลีด้วยกันไส้กรอกแล้วก็สั่งข้าวลาบมาตรึงว้ายอันนี้ของหลานนะคะ
อืม
อร่อยไหม
อร่อยนม หล่อมาก
โอ้โหน่ารักอ่ะพะลองอ่ะ
성형수술 시켜줘.
แรงมาก
뭐라고?
หัวใจโอ้เดี๋ยวโอ้ยเจ็บแทนเอาจริงเป็นอะไรก่อนเป็นอะไรอะสวัสดีจ้าสวัสดีวันพุธนะคะก็คือเมื่อวานไม่ได้อาบน้ำหนาวมากคือเราอะเป็นคนที่ไม่ชอบอากาศหนาวเลยเนี่ยน้ำมูกไหลเลยอะตื่นเช้ามาวันเนี้ยแล้วก็ฮาชิวแบบไม่หยุดเลยไม่รู้เหมือนกันนะวันนี้จะได้กินอะไรเพราะว่าเหมือนเดิมคือพ่อกับแม่ไม่อยู่ก็จะหาของกินยากหน่อย
Oops, my baby, you woke up in my bed. Oops, we broke up, we're better off as friends. Now I accidentally need you, I don't know what to do. Oops, baby, I love you.
กูบอกโอ้ถ้าแค่นี้อดทนไม่ได้โตไปจะเป็นอะไรกันเราก็คิดในใจเราโตไปเป็นกระบองเพชรเหรอ
เว้ย ตา บายบาย
ไปออกกันพึบพับเลยว่ะ
ข้าวสวยไหม
โอ
มาบุญคลองด้วย
้
ถ้าสูตรเจอเขาใส่แบบนี้
จัดมา
น้ำตาลนะอันนี้ไม่ใช่ชูรส
เฮ้ยปีโป้ทำไมอย่างอ่ะหนูแทะทำไมอะลูก
2 3 4 5
กี่ครั้ง อันเนี้ย เขียนเอามาเขียน เออเสร็จแล้ว
เฮ้ยสุดปังตบมือหนึ่งทีตบมือหนึ่งทีก่อนตบมือหนึ่งทีหนึ่งสองสาม
เสร็จแล้ว
วันนี้จะอาบน้ำจริงๆแล้วค่ะ <laughs> เล่นคนเดียว ตะแดน นี่เลย คอนเนตโต้รสโปรดนะคะ ตุ้งปุง กุ้งกุ้ง นี่ มื้อเย็นหรือมื้อค่ำนะคะก็จะเป็นไข่เจียวหมู สับ โอ้ไม่น่าใส่เยอะเลย สมอได้เปรี้ยวมาก ไอติมนะคะวันนี้ก็เน้นของหวานแล้วกัน นี่ไอติมแท่งที่2ของวันแล้ว นี่ก็เป็นไอติมวัยเด็กเหมือนกันนะคะแต่ว่าเมื่อก่อนอาจจะเป็นดอกไม้ อันนั้นชอบมากอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นแบบ butterfly ผีเสื้อ รสชาติก็ต่างกันนิดนึงแต่ก็ยังชอบอยู่ กินเพื่อความสดชื่นนะคะ นี่ออกมาก็จะมี2อันนี้แต่ว่า เดี๋ยวเรากินไม่หมด เดี๋ยวตอนเย็นค่ะรอบเย็นเนี้ยจะมีเปิดโรงหนังเอาโปรเจคเตอร์มาฉายข้างหลังเลยแล้วก็นั่งดูซีรีส์กับหลานๆไปเพราะวันนี้วันศุกร์แล้ววันศุกร์นอนดึกได้
โอ้ยหนูไปค่ะหนูไปค่ะหนูไปค่ะเหนื่อยจังเลย
ว้ามื้อดึกนะคะ งำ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  Morning ค่ะ
Well, I will call you darling, and everything will be okay. 'Cause I know that I am yours and you are mine. Doesn't matter anyway. In the night, we'll take a walk. It's nothing funny, just to talk.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีซ
มันคืออะไรอ่ะ
อร่อยไหม อร่อยปะ
น้ำปลานะ
อร่อยไหม โอเค
มาเนี่ย
แบบนี้นะเว้ย
อุ่นเปล่า
ไม่
ว้าวของโปรดนะจ๊ะ น้องๆ รสชาติเป็นไง
หวาน
ได้บอกหอมเมื่อกี้
ก็หอมอ่ะแต่หวาน
โอ้ยหวานเกินแม่รอละลายก่อนรอละลายแล้วอร่อย
มันลื่นจังวะ
ไม่น้ำหมูมันยังไอ้น้ำไอ้นี่จะหมดแล้วน้ำซุปอะ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวบอกไปก่อนไหม
มือเจ็บใบของข้า แกมันไม่ตีไข่เลย
น้ำจิ้มก็พอได้อยู่นะ
พี่ก็เอาตะเกียบจิ้มดิ
ค่ะ
เหมือนใส่น้ำมันหอยอย่างเดียวก็อร่อยแล้ว
ใครก็ได้เปิดทีวีให้ตะวันที
บาย